ครับสวัสดีครับวันนี้ วันหยุดครับวันที่ 4 ชะมงคลอยู่ที่ นาบัวนะครับกาแฟหย่อนขาตรงข้ามโรงพยาบาลบ้านฝางอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนั้นมาจากขอนแก่น อันนี้คือนาบัวครับกาแฟหย่อนขา เห็นว่าช่วงนี้เขามีการปรับปรุงนะครับปรับปรุงสถานที่นะครับมีการ ขยาย พื้นที่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวแวะมาดูหน่อยว่าเขาขยายไปถึงไหน ข่าวว่าขยายพื้นที่เพิ่มเยอะ มันก็เหมาะสำหรับการมานั่งทานนะครับหลายๆคนก็แวะมา เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีซุ้มว่างหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ รวมๆ ก็โอเคนะครับตอนนี้ยังไม่ใช่หน้าฝน ยังเป็น ช่วงพฤษภา
ตรงนั้นมันไก่
ไม่รู้ ไหน อ๋อตรงโน้นไหม นั่นตรงนั้นเขาออกหรือยังหรือว่าจะเอาตรงนี้ อ๋อเหรอ แต่โซนนั้นเรายังไม่เคยไปนั่ง อ๋อเขาย้ายครัวไปโน่นใช่ไหม
พอไข่ปลูก
นะครับย้ายครัวไปอยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งน้อย
อ๋อเราก็จะมีที่จอดรถอยู่ฝั่ง
ครับ ผมขอเดินดูรอบๆแป๊บหนึ่งนะครับเดินดูรอบๆเพราะว่าปกติมาก็ มาไม่ค่อยถึงตรงนี้นะครับ ผมมาถึง ที่มากันนะครับ โอ้โซนนี้ <coughs> เขาเปิดช่องตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าตรงข้ามตรงด้านหน้าจะเป็นโรงพยาบาลบ้านฝางเขาเปิดช่องตรงนี้ให้รถเข้าได้ นะครับอันนี้ก็เข้าเมืองขอนแก่น <coughs> มันก็จะมีอ้อม มาด้านข้างตรงนี้ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นพื้นที่โล่งเขาทำเป็นลานจอดรถได้ครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นนาบัว อาหารเครื่องดื่มกาแฟสดนะครับเปิดบริการ 9 โมงถึง 18 นาฬิกานะครับโทรครับตามนั้น 0859265120 นี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาตดูรอบๆนิดนึงตรงนี้ อันนี้คือช่วงมุมโค้งแล้วเนาะจะไปด้านนี้ ผมมาถึงประมาณนี้อันนั้นก็มีซุ้มอีก 4-5 ซุ้มนะครับ ถ้าใครเคยมายังพอจะนึกออกเนาะ ตรงนี้จะเป็นเล้าไก่เล็กๆนะครับก็จะประมาณนี้ ครับบัวก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ ครับอ๋อเจ้าหน้าที่มาพอดี <laughs> ต้องเรียกไหมหรือว่าสั่งได้เลย
โอ้พี่นั่งตรงไหนจ๊ะ
นี่ครับอยู่ตรงนี้
โอเคจ้ะเดี๋ยวสั่งกันก็ได้จ้ะ
เพิ่งมาเมื่อกี้นี่ โอเคครับเดี๋ยวเขามารับออเดอร์
ทานอะไร หนูได้ผัดไทย
โอเค
วันนี้คนเยอะมาก
เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ไหม เยอะเต็มหมดเลย
อ๋อครับ
ไอคนเสิร์ฟไม่ทันเลย
โอเคมิ
เดี๋ยวหนูขอปากกา
น่าจะรอนานนิดนึงเนาะเพราะว่าคนเยอะขอบคุณครับ
จ้ะแต่ว่าเยอะเขาก็ทำไวอยู่นะพี่
โอเค
เดี๋ยวถ้าสั่งอาหารเพิ่มจะโทรไปแจ้งนะคะ
ปกติสั่งอาหารยังไงโทรเอา
ใช่จ้ะแต่ว่าอันนี้สั่งแค่นี้เนาะ
สั่งแค่นี้ก่อนครับ
แต่คือถ้าเพิ่มอ่ะพี่ต้องเข้าใจนะว่าแบบว่า จ้ะนั่นแหละ ตามคิว
จะนานนิดนึงโอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นเมนูนะครับเมนูของ นาบัวนะครับนี่เห็นไหมฮะเปิดบริการ9โมงถึง6โมงเย็นนะครับรายการอาหารจะอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการอาหารกันนิดนึง โอเค ดูหน่อยครับ นี่รายการอาหารนะครับขออนุญาตปรับ กล้องนิดนึงครับนี่นาบัวแนะนำปลากระพง ทอดน้ำปลานะครับ280แกงส้มแปะซะปลาช่อนเท่าไหร่ครับ280ปลานิลลุยสวน220เมี่ยงปลาช่อน250เมี่ยงหมูกรอบนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านแบบคร่าวๆนะครับมีพิซซ่านาบัว นะครับฮาวายเอียน นะครับซีฟู้ด deluxe ซีฟู้ดคอนเทลนะครับซีฟู้ดแฮม smoky bacon ปูอัดไอซ์แลนด์ pork cutlet นะครับบาร์บีคิวซี supreme โอ้นี่เยอะเลยครับ ต้องค่อยๆไล่ไปทีละเมนูนะครับ ดูกัน ยาวๆครับวันนี้เมนูเยอะ ก็ต้องมา บ่อยๆครับถึงจะได้กินหมดหรือไม่ก็ สั่งเฉพาะที่ เรา ชอบแล้วกันเนาะเพราะมันเยอะอยู่ครับ การันตีอร่อยนะครับนี่เพราะว่ามาหลายรอบแล้วนะครับ นี่อร่อยทุกอย่างนะครับรสชาตินี่ ถึงพริกถึงเนื้อเลยนะครับ แต่วันนี้แม่บ้านก็น่าจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับผมก็สั่ง นี่ครับ เป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับตรงนี้ถึงแล้ว เยอะนะครับแล้วก็หลายอย่างอยู่นะครับลองดูว่าอันไหนชอบมาทานได้นะครับหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับนี่คือเมนูนะครับ ข้างหน้านั้นก็จะเป็น รถวิ่งอยู่นะครับข้างหน้าจะเป็นถนนมริวันนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นไปทางหนองเรือนะครับเข้าไปยังตัวบ้านฝางก็ผ่านไปหนองเรือนะ ส่วน ขวามือเนาะที่รถเข้าเมืองเนี่ยเป็นเมืองขอนแก่นนะครับโอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ นาบัวนะครับกาแฟหย่อนขา มาแล้ว
คุณแรกค่ะ
ขอบคุณครับ ยำมาก่อน ก็รอก่อนครับสำหรับสั่งอะไร
เอ้าทำไมคุณทำหน้าเกลียดฉันขนาดนี้
กินอะไร
ก็รู้ว่ากินเผ็ดไม่ได้แล้วสั่งมาทำไม
อ๋อเรียกน้ำย่อยคำว่าเรียกน้ำย่อยก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวจะวันหลังจะสั่งแบบไม่ใส่พริก
โอเคครับ อันนี้เขาเรียกสั่งมาเรียกน้ำย่อยก่อน โอเคครับเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่เขามาเห็นว่า
อ๋อ คน
ไม่มาครับก็เลยมาเร่งให้นิดนึงต้องขอบคุณมากนะครับมาแล้วขอบคุณครับ
ที่เรา
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ได้มีโอกาสแวะมานะครับที่ นาบัวกาแฟหย่อนขานะครับที่ ขอนแก่นนะครับอำเภอบ้านฝางนะครับอยู่ตรงข้าม โรงพยาบาลบ้านฝาง โอเคอันนี้เป็นวันนี้เมนู ที่สั่งจะเป็น มอคค่าเย็นกับโกโก้เย็นนะครับ แล้วก็อาหารที่สั่ง ก็จะเป็นอันนี้อะไรครับแม่นา
ผัดไทยกุ้ง
ผัดไทยกุ้ง อันนี้เป็นยำนะครับ โอเคอันนี้เรามาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้กุ้ง โอ้ โตไหม โตนะแต่กินไม่ได้อะ <laughs>
ดูดให้ไหม
กุ้งเหรอ ไม่เผ็ดหรอก
ได้เยอะเอามาเลยนะ
เยอะมากๆเลย เชิญเลยนะครับนี่ใครที่ยังไม่เคยมาเนาะแนะนำเลยเนาะแม่นาเนาะ ใครที่ยังไม่เคยมา ชิมเนี่ยผมแต่มองว่าคนที่ผ่านทางนี้น่าจะมา ประจำกันอยู่แล้ว ก็วันหยุดทีไรก็คนเต็มครับ อย่างวันนี้น้องๆ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
วันนี้คนเยอะ
คนเยอะทั้งวันน้องบอกนะเห็นน้องพูดงั้น ตอนที่มาแรกๆอ่ะ ในต้นคลิปก็น่าจะมีอยู่เนาะผมน่าจะได้กดบันทึกอยู่ ครับอาหารอร่อยแน่นอนครับบรรยากาศก็ชิลๆ ข้างทางนะครับสำหรับการเดินทาง ท่านไหนที่เดินทางนะครับแนะนำเลยนั่งพักระหว่างเดินทางนะครับ ยำนี้ก็อร่อยเนี่ยผมสั่งไม่เผ็ด แต่เบิร์นช่วงนี้แม่บ้านเขากินเผ็ดไม่ได้ ก็เลยอร่อยอยู่คนเดียว
พี่เป็นเหรอ
แต่ถ้าเขากินเผ็ดได้นี่ กินไม่ทันครับ
<laughs> ถ้ากินเผ็ดได้ไม่ได้กินกับหนู
ครับตอนนี้ก็อิ่มแล้วก็กลับได้ครับ ดูนะครับ ช่วงนี้ต้นไม้น่าจะเขียวชอุ่มนะครับอากาศดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว นะครับ ชิงช้าหายไปแล้วเอาเป็นโต๊ะไม้แทน <laughs> แต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าชิงช้าที่อยู่ตรงนี้มันอันตรายอยู่เด็กเล่นไม่ได้ มาทีไรลูกสาวก็จะมาเล่น
ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะ
เป็นความเสี่ยง มุมนี้ก็ แต่ก่อนเป็นอะไรนะ เป็นโรงครัว พอปรับพื้นที่หน่อยเขาก็ได้ เป็นโต๊ะนั่งใช่ไหม เป็นโต๊ะนั่งเพิ่มขึ้นมา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ